ตอนเช้าๆที่เมือง Pamukkale ประเทศตุรกีทางตอนใต้ ตื่นเช้ามาก็จะมาให้อาหาร ให้อาหารตัวนี้ค่ะ อาหารห่านเนี่ย เยอะเลย ที่สวน นี่จะเป็นสวนสาธารณะ Good morning โอ้เยอะเลย กาบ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  ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขาปุยฝ้าย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวันนี้อ่ะ